ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PE Channel นะครับ เชื่อว่าผู้ชมหลายท่านคงจะเคยได้ยินเรื่องราวด้านลบของแมวดำกันมาอยู่บ้างใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันคนละเรื่องกับในปัจจุบันเลยนะครับ ในส่วนคลิปนี้ผมเลยได้นำเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ฟังเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ความเชื่อเรื่องแมวดำก็มีอยู่ทั่วไปแทบทุกมุมโลกนะครับ แล้วแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป บางสถานที่ก็ว่ามันเป็นตัวนำโชคร้าย บางก็ว่าสามารถนำพาโชคดี บางที่ตอนแรกก็บอกว่ามันดีนะครับ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ดีซะอย่างนั้น อย่างเช่นในประเทศไทยของเรานะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยแมวดำถือเป็นแมวนำโชค จากข้อความในสมุดข่อยช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะครับ กล่าวถึงแมวตามลักษณะสีต่างๆไว้ดังนี้ ดำปลอดตลอดล้ำ เลี้ยงไว้จะดี เป็นเศรษฐีมีทรัพย์หลาย ขณะที่แมวขาวตาแดง หากเลี้ยงจะเกิดโกลี มักอัปรีสีเสาอยู่โรยรา จะเห็นได้ว่าคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขายกย่องแมวดำให้เป็นแมวนำโชคนะครับ แต่ทำไมความเชื่อนี้ถึงได้มีจุดเปลี่ยนจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือนั้น มันมีความเป็นไปได้ดังนี้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงที่ชาวสยามได้ทำการค้าขายกับชนชาติอื่นนะครับ ทำให้มีความเชื่ออคติต่อแมวดำของแต่ละที่เนี่ยก็เริ่มแผ่ขยายเข้ามาด้วย ทั้งจากอินเดีย จากจีน หรือจากทางฝั่งตะวันตก อย่างเช่นในตำนานเก่าแก่ของอินเดียนะครับ เขาเชื่อกันว่าแมวดำเป็นพาหนะของพระแม่สัสถี เทวีแห่งความตายของทารก หากใครได้พบเห็นแมวดำก็มักจะเป็นลางบอกเหตุว่า พระแม่สัสถีจะมาปรากฏกายที่นั่น และมันจะเป็นสาเหตุให้เด็กน้อยต้องล้มตาย ยิ่งกับการจัดงานศพด้วยแล้วนะครับ เขาจะระมัดระวังกันอย่างมาก ที่จะไม่ให้แมวดำเนี่ยเข้ามาใกล้ที่จัดงานศพเลย ด้วยความเชื่อที่ว่าหากแมวดำมาโดนศพนั้น ก็จะเกิดมลทินกับศพไปตลอด บางก็นำไปผูกโยงว่าเป็นสีของพระเสาร์นะครับ ที่มีอำนาจในทางเคราะห์ร้ายต่างๆ ชาวอินเดียเนี่ยเขาจึงไม่นิยมชมชอบแมวสีดำสักเท่าไหร่ ในส่วนความเชื่อของชาวจีนโบราณนั้นกล่าวกันว่า หากแมวดำกระโดดข้ามศพ จะทำให้ศพนั้นเนี่ยฟื้นขึ้นมากลายเป็นผีดุร้ายได้ วิธีแก้เคล็ดก็คือต้องเอากรรไกรหรือเหล็กนะครับ วางไว้บนหน้าอกศพ เช่นเดียวกันกับความเชื่อของชาวแขกมาลายู มาถึงตรงนี้หลายคนคงพอจะนึกออกแล้วนะครับ กับคำที่คนเฒ่าคนแก่ในบ้านเราเขาชอบพูดกันว่า เมื่อแมวดำข้ามศพจะฟื้น หรือเป็นแมวไม่ดีเนี่ย ได้รับอิทธิพลความเชื่อมาจากไหน จากเหตุผลที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับ หลายคนคงจะนึกสงสัยว่า ถ้ามันมีฤทธิ์เดชขนาดนั้น ทำไมไม่ไล่ฆ่าแมวดำให้หมดเลยล่ะ คือจริงๆแล้วในยุโรปมันก็มีกรณีล้างบางแมวดำเกิดขึ้นจริงๆอยู่นะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงศตวรรษที่ห้าถึงศตวรรษที่สิบห้านะครับ ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามีอคติต่อแมวดำอย่างมาก และเชื่อกันว่ามันมีอำนาจลึกลับบางอย่าง จนถูกนำไปโยงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของแม่มด และด้วยขณะนั้นนะครับมีการล่าแม่มดกันอย่างกว้างขวาง ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยแมวดำจึงถูกฆ่าทิ้งเป็นจำนวนมาก ซึ่งความเชื่อที่ว่าแมวดำมีความเกี่ยวข้องกับอำนาจลึกลับหรือเวทมนต์นั้น น่าจะมาจากทางฝั่งอียิปต์โบราณนะครับ เพราะชาวอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าแมวเป็นบริวารของเทพเจ้าบาส เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สามารถประทานความสุขและความอบอุ่นให้แก่มนุษย์ได้ ชาวอียิปต์โบราณจึงพากันนับถือบูชาแมวกันอย่างมากนะครับ ถึงขั้นต้องแพ้สงครามเพราะไม่กล้าสู้รบกับทหารฝ่ายตรงข้ามเลย เนื่องจากฝั่งนั้นเนี่ยเขาแกะสลักรูปแมวใส่โล่มาสู้นะครับ ฟังดูแล้วตอนแรกมันก็ไม่น่าจะมีอคติใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันเกิดหลังจากนี้นะครับ ในสมัยหนึ่งนะครับ ชาวยุโรปเนี่ยที่เข้าไปในอียิปต์ไม่ว่าจะกรณีใดนะครับ เขาก็เห็นว่าแมวดำเนี่ยทำไมมันมีค่าและเป็นที่เคารพจัง เขาก็เลยพามันกลับมาที่ยุโรปด้วย แต่เมื่อนำมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกเอาใจใส่มากนัก ทำให้พวกมันเนี่ยต้องหนีเข้าไปอยู่กันในป่า จากนั้นคนก็เชื่อกันไปว่าพวกมันเนี่ยได้พบเห็นและรับรู้เรื่องราวเหนือธรรมชาติ เลยจับคู่พวกมันใส่กับแม่มดซะอย่างนั้น ชนิดที่เล่ากันไปว่ามันสามารถนั่งซ้อนท้ายไม้กวาดเหาะไปกับแม่มดได้เลย รวมถึงยังลือกันไปอีกว่าพวกมันเนี่ยสามารถสะกดจิตมนุษย์ให้ทำตามอย่างที่มันต้องการได้ บางก็ว่ามันสามารถเรียกเหล่าปีศาจมาช่วยงานของแม่มดได้อีก จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามนะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่เก้าเนี่ยได้ทรงประกาศให้แมวดำคือร่างอวตารของปีศาจ หนักเลยครับทีนี้ เพราะในเวลานั้นนะครับ คริสตจักรเนี่ยคือองค์กรที่ทรงอิทธิพลมากในยุโรป และเมื่อมีประกาศว่าแมวดำนั้นคือปีศาจ ชาวยุโรปทั้งหลายจึงแห่ไล่ล่าแมวดำ และนำมันไปเผาทั้งเป็นเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เลยทำให้แมวดำเนี่ยโดนกำจัดไปมากมายในตอนนั้น พอมาถึงในช่วงศตวรรษที่สิบสี่นะครับ บางพื้นที่ของยุโรปเนี่ยแทบจะไม่เหลือแมวดำเลย คือประมาณว่าแมวสีอื่นเนี่ยเขาก็เลี้ยงกันในบ้านนะครับ ส่วนแมวสีดำเนี่ยส่วนมากจะเป็นแมวจรจัด พอไม่มีพวกแมวจรจัดตามข้างทางหรือในป่าแล้วนะครับ หนูก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือกาฬโรคนั่นเอง จนทำให้ผู้คนล้มตายไปหลายสิบล้านคนเลยนะครับ หลังจากนั้นในช่วงประมาณปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ เขาก็ได้มีการยกเลิกการล่าแม่มดกับแมวดำขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่ความเชื่อที่ว่าแมวดำคือคู่หูของแม่มดนั้น ยังคงติดอยู่ในใจหลายๆคนนะครับ สืบต่อกันมา อย่างไรก็ตามครับความเชื่อก็ถือเป็นเรื่องส่วนบุคคล ที่คงจะห้ามกันไม่ได้นะครับ แต่ในปัจจุบันต่างประเทศก็มีการเริ่มรณรงค์ให้คนเนี่ยลดละอคติต่อแมวดำกันบ้างแล้ว อย่างเช่นในประเทศอังกฤษนะครับ กลุ่ม Cat Protection เนี่ยได้ประกาศให้ทุกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันแมวดำแห่งชาติ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อแมวดำ แต่ดูเหมือนว่าจะยังลบล้างอคตินี้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะจากในสถิติของทางราชสมาคมแห่งลอนดอน ในการป้องกันความโหดร้ายกับสัตว์ Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animal อ่านถูกปะ หรือตัวย่อก็คือ อาร์ เอส พี ซี เอ พบว่าแมวที่ไร้บ้านในความดูแลขององค์กรนะครับ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแมวสีดำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือหลายพันตัวเลยนะครับ นั่นก็แปลว่าไม่ค่อยมีใครอยากรับไปเลี้ยงสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าแมวดำจะถูกตราหน้าว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับแม่มดซาตานอยู่บ้าง แต่ใช่ว่าแมวดำจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายเสมอไปนะครับ เพราะยังมีความเชื่อในด้านดีๆ เกี่ยวกับแมวดำในหลายประเทศเช่นกัน อย่างเช่นชาวลัตเวียนะครับ เชื่อว่าแมวดำเนี่ยคือเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว ช่วยให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ ชาวเยอรมันก็เชื่อกันว่าถ้าแมวดำวิ่งตัดหน้าจากขวาไปซ้ายจะโชคดี ชาวสยามในสมัยก่อนนะครับ เชื่อกันว่าแมวดำเนี่ยเป็นแมวมงคล บันดาลโชคลาภและเงินทอง ให้กับผู้เลี้ยงจนสามารถกลายเป็นเศรษฐีได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไปหาแมวมาเลี้ยงกันเลย ล้อเล่น ชาวสกอตแลนด์นะครับ เชื่อว่าหากพบแมวดำเดินผ่านประตูทางเข้าบ้านเมื่อใด เมื่อนั้นความร่ำรวยมั่งคั่งก็จะมาเยือนถึงหน้าบ้านในทันที อันนี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะครับ ไปต้อนแมวมาเข้าบ้าน หยอกเล่นนะครับ ชาวอังกฤษในบางพื้นที่นะครับ เชื่อว่าแมวดำเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขยาวนาน เขาเลยนิยมมอบแมวดำให้กับคู่แต่งงานใหม่ อีกทั้งยังเชื่อว่าแมวดำเนี่ยจะช่วยปัดเป่าความชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาใกล้ครอบครัวนั้นได้อีกด้วย รวมถึงชาวกะลาสีเรือชาวอังกฤษนะครับ ก็จะนิยมเลี้ยงไว้ในบ้าน เพราะเขามีความเชื่อกันว่า แมวดำจะช่วยให้การเดินเรือไปกลับเนี่ยเป็นไปได้อย่างปลอดภัย ไม่พบเจอพายุใดๆ แหกกฎการพยากรณ์อากาศไปเลย ส่วนชาวญี่ปุ่นนะครับ นอกจากจะมีแมวกวักนำโชคอย่างมาเนกิเนโกะแล้ว ก็ยังมีแมวกวักสีดำด้วยนะครับ เพราะเขาถือว่าสีดำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ช่วยปัดเป่าวิญญาณภูตผีปีศาจ ไม่ให้เข้ามาใกล้ผู้เป็นเจ้าของ รวมถึงยังเชื่อว่าหากสาวโสดคนไหนอยากจะได้คู่ครองที่ดี ก็จะต้องเลี้ยงแมวดำไว้ คุณพระคุณเจ้า ชาวอียิปต์โบราณนะครับ รักและให้ความสำคัญกับแมวทุกสีเป็นอย่างมาก ถึงขนาดมีการตั้งกฎว่าหากใครฆ่าแมวจะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก เพราะแมวดำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าบาสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแมวเหมียวน้อยสีดำนั้น ใช่ว่าจะเป็นแมวที่ไม่ดีแต่อย่างใด หากแต่ว่าเป็นความเชื่อของผู้คนในบางพื้นที่เท่านั้น และที่บอกว่าหากมันข้ามศพแล้วจะฟื้นนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนเนี่ยไม่อยากให้อะไรมากระโดดข้ามศพมากกว่า เพราะการกระโดดข้ามคนที่นอนอยู่นั้นถือเป็นการลบหลู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ช่าง แล้วเจ้าแมวเหมียวเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่พบได้ง่ายตามวัดตามวา ทั้งว่องไวปีนป่ายเก่ง จนอาจจะไปซ่อนอยู่ในบริเวณที่จัดงานศพก็ได้ อีกทั้งในตอนกลางคืนนะครับ แมวดำเนี่ยอาจจะปีนป่ายทำให้ข้าวของในงานเสียหาย จนทำให้คนขวัญอ่อนหลายคนเนี่ยเผลอคิดไปว่าเป็นพลังงานจากสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือจากวิญญาณร้ายก็ได้ ดังนั้นนะครับ หากเราพบว่าแมวดำกระโดดข้ามโลงศพเนี่ยก็อย่าไปกลัวเลยครับ แต่ให้ระวังเรื่องข้าวของเสียหายมากกว่า เพราะเจ้าแมวเหมียวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับความตายหรือความโชคร้าย มีเพียงแค่มนุษย์อย่างเรานี่แหละครับที่ไปใส่ร้ายมันจนน่าสงสาร ว่าแต่ตัวนี้ใช่แมวไหมนะ และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำนะครับ ที่ผมเนี่ยได้รวบรวมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ กล่าวผิดพลาดหรือตกหล่นไปในส่วนไหนนี่ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดให้หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ